ข้างหน้านะคะ มีต้นไทรต้นใหญ่ไม่ทราบว่าคุณพี่ป้าน้าอาเคยเห็นกันไหมคะ ตรงนี้นะคะ ก็ประกวดชนะโครงการบิ๊กทีนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มีความเก่าแก่นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็มีการกระจายอยู่ข้างในนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเข้าไม่ถึงอะไรก็ตามศาสนสถานก็คงยังอยู่อยู่ทุกวันนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมัสยิดกูตินเองก็ตาม หรือว่ามัสยิดเซฟีที่อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ ยังมีศาลเจ้าพ่อกวนอูที่คนจีนเนี่ยจะเข้ามาใช้พื้นที่อยู่ในทุกๆเทศกาลนะคะ มีศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ต่างๆ มากมายที่ยังคงเหลืออยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ
จริงๆข้อดีก็ยังมีอยู่เยอะนะครับผมอย่างตอนที่มา
ค่ะ
present นี่เราอยู่กันในสวนนี่รู้สึกว่าบรรยากาศก็ร่มรื่นเสียดายเหมือนกันที่แบบที่บ้านพี่ไม่มีน่าอิจฉาคนที่นี่มากที่มีสวนมีแบบอย่างร่มรื่นอย่างนี้
ร่มรื่น อ่า ค่ะบ้านหนูก็ ค่ะ ค่ะบ้านหนูก็ไม่มีแล้วนะคะสวนอย่างนี้หนูอยู่ตรงแถวแถวบางแคนะคะ ก็ไม่มีแล้ว
ครับเลยแบบเสียดายนะถ้าแบบจะปล่อยให้ตรงนี้แบบไม่ได้รับการพัฒนาหรือแบบปล่อยให้ตายไปกับกาลเวลาครับผมก็เลยอยากจะให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่พี่พี่ป้าน้าอาในพื้นที่ช่วยๆกันอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ครับผม
ค่ะ เออไงก็ลองมองสิ่งรอบตัวเราที่อาจจะแบบได้น้อยหรือว่าเราอาจจะมองข้ามไปหรือว่าเรายังไม่เห็นมันเราอาจจะลองพิจารณาดูไหมว่าเออตรงนี้มันเป็นยังไงมันเป็นประวัติศาสตร์ของเรา มันเป็นตัวตนของเรายังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่พี่น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ก่อนจะจากกันไปพี่มีคำถามนิดนึงนะครับน้อง
<laughs> ค่ะ
พี่สงสัยว่าเอ๊ะมีศาลเจ้าอยู่หลายที่อะครับผมทำไมเขาถึงไม่รวมอยู่ด้วยกันหรือว่าเขามีเรื่องเกี่ยวกับชาติพันธุ์อะไรหรือเปล่า
อ๋อ อืม ก็คงจะเป็นความแตกต่างทางแต่ละกลุ่มชนชาติที่เข้ามาอยู่อาศัยในอดีตนะคะแต่ว่าถ้ายังไงหนูว่าน่าจะลองถาม
ครับผม ข้อมูลจากกลุ่มถัดไปดีกว่า
ข้อมูลจากกลุ่มถัดไปดีกว่านะคะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะขอเชิญค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้ความรู้กันไปมากนะครับสำหรับด้านสภาพแวดล้อมธรรมชาตินะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากอดีตที่มีแนวลำประโดงนะครับสู่ในพื้นที่ปัจจุบันที่เริ่มมีการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนมากขึ้นนะครับ ซึ่งทางด้านธรรมชาติเนี่ยเราก็จะเห็นส่วนหลักๆก็คือที่เป็นคลองนะครับ พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ต้นไม้ที่สำคัญครับ
ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสมเด็จย่าสวนสมเด็จย่าค่ะเราก็จะพบว่ามีต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นต้นไม้ที่เก่าแก่มากคือเวลาอย่างหนูอย่างเงี้ยตอนแรกมาไม่ถูกก็จะถามคนในพื้นที่ว่าเอ๊ะสวนสมเด็จย่านี่ไปทางไหนคะคือทุกคนจะพูดว่าไปทางโน้นนะหนูตรงที่มีต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะคือพอหนูเข้ามาก็รู้สึกโอ้โหแบบเป็นที่ที่อุดมไปด้วยต้นไม้เก่าแก่แล้วก็ใหญ่โตแบบเข้ามาแล้วรู้สึกแบบตัวเองเล็กลงเลยอ่ะก็ถือว่าถึงแม้ว่าการพัฒนาจะเจริญขึ้นแต่ว่าในส่วนของต้นไม้หรือว่า แบบ พวกธรรมชาติเราก็ยังพอหลงแบบยังเห็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจริงๆเป็นจุดดีเนาะของพื้นที่คลองสาน
ธรรมชาติที่ ใช่ครับอย่างที่ผมลงมาพื้นที่ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกประทับใจพื้นที่ตรงนี้มากเพราะว่าอย่างพื้นที่ในสวนเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความร่มรื่นแล้วเราก็ยังมีพื้นที่กิจกรรมทางด้านรอบนอกเนี่ยจะเห็นว่าคนในชุมชนเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้เป็นประโยชน์ คือสามารถที่จะมีอยู่กับพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยได้อย่างเหมาะสมพอสมควรในพื้นที่นี้ครับแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับแนวความคิดที่ว่าต่อไปเนี่ยเราอยากจะมีพื้นที่แบบนี้เนี่ยสำหรับในชุมชนมากขึ้นด้วยหรือเปล่าครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราอาจจะ ต้อง